รสชาติมันจะอร่อยนะเอาหน่อไม้ดองมาผัด สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นผัดหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ดองเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าผัดหมูสามชั้นเดี๋ยวเราผัดแบบเชิงขี้เมาเขาเรียกว่าผัดขี้เมานะคะ มีเครื่องปรุงมันก็มีเนี่ยพริกสดกระเทียม แล้วก็ใส่กะปิหน่อยนึงนะ อร่อยนะคะ สูตรเนี้ยมีน้ำตาลปี๊บมีเกลือ
กะเพราเนี่ยใช่ไหม
มีกะเพราด้วยใส่กะเพราให้หอมๆด้วยค่ะ
หมูสามชั้นผัด
ผัดหน่อไม้ดองใส่กะเพราไก่กะ
หน่อไม้ดอง แบบกะเพรา
แต่คล้ายๆเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะผัด เหมือนคล้ายๆขี้เมาอะไรแบบนี้นะ เราใช้เครื่องสด
กะเพราแหละนึกว่า
เขาดองมาอย่างนี้แล้วเราต้องมา หั่นอีกนะมันจะเข้าเครื่องนะคะ ถ้าผัดทั้งดุ้นอย่างนี้ไม่ได้อย่างดุ้นอย่างนี้ต้องมาแกงส้ม เวลาถ้าเราผัดไอ้พวกอย่างนี้เราต้องหั่นซอย ให้เล็กบางยาวๆเข้า ซอยให้เล็กๆหน่อยแบบหน่อไม้ที่เขาจะแกงส้มนะคะหน่อไม้ดองแบบแกงส้มอ่ะ เป็นหน่อตรงนะเนี่ย ช่วงนี้เป็นหน้าหน่อไม้นะคะ ฤดูหน่อไม้อยู่พอดีแต่มาทำให้ ท่านผู้ชมทางบ้านดูจะได้ทำกินกันนะคะ หน่อไม้ดองนี่ก็ง่ายๆแบบหน่อตรงนี้หั่น ปอกเปลือกมาแล้วหั่นบางๆแล้วก็มาขยำกับเกลือเอาเกลือก็ล้างให้สะอาดก่อนแล้วมาคลุกเกลือคลุกเกลือคลุกเกลือเสร็จแล้ว ถ้าเราเอาใส่โถถ้าเราอยากให้กินได้ไวๆเร็วมากนะก็น้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวที่หนึ่งทิ้งก่อนน้ำซาวข้าวที่สอง เราเทลงไป แล้วปิดเอาใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วปิดฝาไว้ประมาณ3 คืน กินได้เลย ดองเองอ่ะอร่อยมาก
เมนูนี้เหมือนเคยกินที่ข้าวแกงเขาจะใส่หมูสับใช่ไหม
หมูสับนี่ไม่อร่อย กินไม่เคี้ยวไม่ได้แรง นี่ว่าแม่ทำนี่
จ้ะโอเค เอาตามแม่
เดี๋ยวไอ้นี่นะ เดี๋ยวต้องมาตำโขลกเครื่องให้ดูหน่อยนะ เนี่ย พริกนี่ก็รู้สึกว่าจะเยอะไปกลัวจะเผ็ดหน่อไม้นี่มันจะ พอโดนหน่อไม้ดองนี่พอโดนพริกหน่อยๆมันจะเผ็ด กระเทียม
เผ็ดได้วันนี้ไม่มีเด็กๆ
เนี่ยแค่นี้ใส่เกลือหน่อยนึงนะโขลกไม่ต้องให้ละเอียดอะไรมากหยาบๆ ได้แล้วลูก
พริกอีกไหม
ไม่ต้อง
เหมือน
เอาใส่กะปิเลย
พริกน้อยอ่ะ
คือใส่กะปิเลยค่ะ หนุ่มว่าพริกน้อยเหรอ
สักหน่อย
เอาสักหน่อยแบบบุไม่ต้องเนียนไม่ต้องละเอียดเลย หยาบให้ได้เห็นพริกอยู่ หยาบ ทีนี้ใส่กะปินะคะ เนี่ยกะปิ มันได้หอม เนี่ยประมาณ เกือบช้อนนะ
ครึ่งช้อน
ใส่กะปิหน่อย นี่เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเครื่องโขลกพอหยาบๆเครื่องที่เราจะไปผัด หอมยัง น้ำตาลปี๊บ เชิญใส่เด็ดไปครัวรสจ้า นะคะหมูใส่ไปก่อนนะคะ เนี่ยหมูใส่กระทะก่อน
ไม่ต้องใส่น้ำมันหรอ
ไม่ให้น้ำมันเอามันออกมาสักนิดก่อน พอหมูติดมันเยอะอยู่เอาน้ำมันใส่สักนิดนะ เพื่อเรียกมันตรงนี้ออกมา
จี้เพ็กใส่น้ำมันหมู
น้ำมันหมูที่เราเจียวเอาไว้เอากากหมูไปทำ หมี่กินแบบนั้น ไปใส่หน้าหมี่ กากหมูน้ำมันหมูยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ
ที่จี้เพ็กทำแบบนี้จะให้หมูสามชั้นมันคายน้ำมันออกมากินจะได้ไม่ค่อยเลี่ยนนะ
จ้า มันจะไม่เลี่ยนเนี่ย มันจะได้ไปความหมูนี่มันเป็นความแน่นขึ้นหน่อยนึง เราไม่เคี้ยวแล้วมันพองแก้มนะน้ำมันยังไม่ค่อย ออกมายัง เป็นตัวน้ำมันแล้วเคี้ยวแล้วพองแก้มเรามา ลงรัวในกระทะอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะแห้งลงไปหน่อยนึงมันก็ พูดถึงว่าเนื้อหมูมันกระชับเข้าไปหน่อยนึงทำให้อร่อย เหมือนกับที่เราทำหมูคั่วเกลืออะไรสามชั้นมาเนี่ย
จี้เพ็ก วิทน้ำมันออกนะ
น้ำมันมันจะเยอะไปเราจะไม่ จะเลี่ยน เดี๋ยวถ้าไม่พอน้ำมันเราค่อยเพิ่มเนี่ยเราเริ่มใส่นี่แล้วนะคะ เสียดายคลุกลงไป เช็ดก็เรียกว่าเช็ดลงไป ก็จมูกแล้ว ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ขาดเค็มนิดนึงเราไม่กล้าใส่ นี่เราตำเครื่องใส่ทั้งเกลือใส่ทั้งกะปิ เราต้องค่อยๆชิมก่อน นะคะชิมแล้วปรุงรสไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลัวมันจะเค็ม ถ้ามันไม่เค็มเราค่อยเติมน้ำปลาสุดท้าย ตอนนี้เราใส่ น้ำตาลไปก่อนนะคะ น้ำตาล ประมาณช้อน
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวถ้าสมมุติว่าถ้ายังไม่ค่อยออกหวานเดี๋ยวก็ค่อยเอาน้ำตาลทรายหยดสักนิด ผัดให้มันแห้งๆนะคะใส่น้ำลงไปแต่ต้องต้มให้หน่อไม้มัน ให้มันเข้าเครื่อง
ผัดไม่แห้งๆแต่น้ำแม่ใส่เยอะเลย
ไม่เพราะว่าต้องต้มหน่อไม้ให้มันนั่นหน่อยหน่อไม้นี่มันจะแข็งอยู่ ต้มให้หน่อไม้ไม่ได้นัวสักนิดเลยเลยใส่น้ำไปรู้แล้วต้องใส่น้ำเกลือนิด ความเค็มได้แล้วสงสัยยังไม่ต้องใส่น้ำปลา นี่ใส่ ใบกะเพรานะคะ กะเพราที่ใช้ทั้งไอ้ดอกได้ด้วยเนี่ย ดอกมันด้วยเนี่ย มันจะหอม เก็บจากหน้าบ้านมาใช้ทั้งดอกทั้งใบเนี่ย มันจะหอมมากเนี่ย ดอกมันเนี่ยใส่ลงไปด้วย อร่อย กินเป็นเขาบอกว่ากินดีมากดอกมันเป็นยา โอ้น่ารับประทานมากๆเลย โอ้ย รสชาติมันจะอร่อยนะ เอาหน่อไม้ดองมาผัดอย่างเงี้ย ทำง่าย ช่วงนี้มีหน่อไม้เยอะ วัตถุดิบก็หาง่าย การทำก็ง่าย ตำเครื่องก็ไม่ต้องมากอะไร ตำง่ายๆ พริกสดอะไรหยาบๆเนี่ย ผัดขึ้นมาแล้วมันอร่อย แล้วก็ทีโดนชิม โอ้โห ความเค็มไม่ต้องนะ สามรสแล้ว เปรี้ยวนำนิดนึงนะคะ หน่อไม้นี่มันหน่อไม้เปรี้ยวไง หน่อไม้ดอง มีความเปรี้ยวนิดนึง และความหวานแล้วก็เค็มนิดนึงนะ ตามรส ขึ้นมาแล้วอร่อยมาก หน่อไม้ดอง เอามาผัดแบบนี้ เอาเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆ วัตถุดิบก็หาง่าย ทำก็ง่าย เด็กๆ ทำตามได้นะคะ ทำง่ายๆ หลังเลิกงาน แวะซื้อของไปถึงทำกินแป๊บเดียว เลยโอเค อ้าวหน่อไม้ดองเปรี้ยว นะ หน่อไม้เปรี้ยวที่เขาจะมาแกงส้มแกงอะไรเนี่ย แต่ว่าของจี้เพ็กนี่นะ ทำให้มันแปลกเอามาผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดหมูใช้เครื่องสด
ผัดแบบกะเพรา
ผัดแบบกะเพราใช้เครื่องสด แต่ว่าข้อแนะนำที่ให้อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับ เราใส่กะปิไปหน่อยในเครื่องนะ หน่อไม้กับกะปิมันจะถูกโฉลกกัน มันพามันชวนกันกินมันหอมมันนัวไปหมดนะไอ้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านน่ะ ลองไปทำสูตรจี้เพ็กดู บางคนก็ผัดแต่กระเทียมพริกหมูหน่อไม้เฉยๆแต่ของเรามีเคล็ดลับ หยดกะปิไปสักนิดนะทำให้หอมนัวไปหมด เพราะกะปิหน่อไม้กับกะปิเนี่ยมันถูกโฉลกกันมาก ทำให้ชวนกินมากเลยทำการชิมแล้วนะคะ ง่ายๆหาวัตถุดิบก็ง่ายทำเวลาก็เร็ว มันอร่อยด้วย ตัวนี้ช่วงนี้หน้าหน่อไม้เยอะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดๆ สามรส ตามมาเลย อร่อยมาก เยี่ยมอร่อยจริงๆ แต่ว่าเวลาผัดนี่ต้องระมัดระวังหน่อย ตอนนี้ตำเครื่อง แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ในเครื่องก็มีกะปิ ผัดลองดูก่อน ถ้ามันไม่เค็ม ยังขาดความเค็มต้องค่อยเติมน้ำปลา อย่าเพิ่งใส่พรวดพราดลงไปเดี๋ยวมันจะเค็มนะ เพราะความเค็มถ้าเค็มแล้วกินไม่ค่อยได้เลย มันจะไปเข้าไปอยู่ในหน่อไม้หมด ถ้าเค็มจัดๆอ่ะ มันจะไม่น่ากิน แต่เดินนะคะ อย่าลืมนะคะ คนที่อยู่ทางบ้าน แฟนคลับจี้เพ็กนะคะ เอาไปทำตามกันบ้างไม่เข้าใจถามมาได้นะคะ ถ้าเคยชอบแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะ โอกาสหน้าจะหาเมนูอะไรที่อร่อยๆแปลกๆมาฝากอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อร่อยสุดยอดเหมือนกัน กินเหงื่อแตกกับเมนูนี้